ชีวิตของกันทิมา
ห้า ตารางวา ฉันขอแม่มา ทำเป็น สุสาน
มีรักเพื่อรอ
ผูกเพชรไฟ รักลิ้นใจ ลวงไม่รู้กลาง จะแลกรักอยากให้สุสาน ความยากา ลองดูทำทรง ประตู ติดไว้ ให้คนลัง ลือ สถานนี้คือสุสานคนช้ำ
เดี๋ยวเขาร้องจบพอดีอ่ะออกไม่ได้
เจ็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณอยู่ทรมานทรกรรมอยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า
ดวงเก้าได้แล้วไม่ต้อง
คุณ ลุง ไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปู ซีเมนต์ทับหน้า ว่า ใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ หลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาห์ คือวัน ฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอ ยึดเป็นที่พึ่ง สุดท้าย อยู่หรือตายต่างกันนะ อุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม ขุด หลุม ไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูน ซีเมนต์ทับหน้า ว่าใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาห์คือวันฉัน ตาย หลังบ้าน ฉันเป็นป่าช้า คนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอ ยึดเป็น ที่พึ่ง สุดท้าย อยู่หรือ ตายไม่ต่างกันนะ อุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยัง งอกงาม
หาได้รอดพ้นสายตา ของผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าพ่อผู้ให้กำเนิด